โอ้
เป็นเรื่องที่ Talk of the Town
ครับ
คือตอนนี้แฟนบอลนะครับ ทั้งสองฝ่ายก็โวยกันไปโวยมาอ่ะอย่างเมื่อคืนนี้แฟนแมนซิตี้บอกโหเข้าข้างอาร์เซนอลบางคนก็บอกโอ้โหนี่เข้าข้างแมนซิตี้
อืม เออ ครับ อือฮึ
ก็ด่าทั้งสองฝั่ง
แต่จริง ๆ รายละเอียดถ้าใครดูตั้งแต่ ตั้งแต่นัดแรกเลยเนี่ย กรรมการผิดพลาดเกือบทุกเกมเลย ใช่ ส่วนใหญ่
คำถามที่แฟนอาร์เซนอลเขาเขาถามถามกันไปว่าจริงๆผู้ตัดสินเนี่ยมันสามารถทำให้มันละมุนละม่อมได้กว่านี้ไหม
อืม
โดยที่อาจจะแบบเข้ามาเตือนเฮ้ยรอบสุดท้ายแล้วนะเองติดโทษใบเหลืองนะ
ครับ อือฮึ
ทำไมแจกเลยล่ะ
ที่เราเห็นว่าพอกลางอะ มันไม่มีโอเดการ์ดอะ มัน มันหมดจริง
ไม่ได้
ๆ นะ คือที่หากินได้อยู่ สอง อย่าง หนึ่ง ลาย่าเซฟ <chuckles> คือ สอง ลูก set piece
<laughs>
บี ดี เอ็ม เอส เรื่องสุขภาพเราเชี่ยวชาญ
Post Match วันนี้ครับ
อืม
เริ่มต้นรายการกันด้วยคราบน้ำตาของคนข้างๆผมนะครับแฟนบอล
<chuckles>
อาร์เซนอลแล้วก็โบรุสเซียดอร์ทมุนด์
โอ้ ไอ้ดอร์ทมุนด์น่ะมีคราบน้ำตาครับ
ห้าหนึ่งสตุตการ์ด
แต่แต่อาร์เซนอลเดี๋ยวผมเฉย ๆ
เอ้าเหรอทำไมอ่ะ
เพราะเพราะว่า เพราะ เพราะว่าเคยคุยกับคุณป๊อปไว้ก่อนแล้วว่า ตอนแรกอะที่ผมตั้งใจไว้เนี่ย ไม่น่าสู้ได้ สภาพทีมมันไม่ดีไง แล้วไปเยือนด้วย
อ๋อ
คิดว่าน่าจะแพ้กลับมา
โอ้ไม่มีโอเดการ์ด
เออแต่พอเสมอได้แล้ว โอเคพอใจแล้วล่ะแต่โอ้โฮ
คือเกือบชนะด้วย
แต่ไอ้ดอร์ทมุนด์นี่มันเละเทะ มาก <chuckles> แล้วเจอสตุ๊ตการ์ดอีกแล้ว
เขาเชียร์สองทีมครับคุณผู้ชม
อา ใช่ ผมเชียร์อยู่ สอง ทีม
ครับ
โอ้สภาพ
อ่ะ วันนี้ไปลุยกันบิ๊กแมตช์ฟุตบอลพรีเมียร์ลีกผมเริ่มประเด็นที่ผู้ตัดสินกันก่อนเลย
ดูไม่จืด อือฮึ โอ้
เป็นเรื่องที่ Talk of the Town
ครับ
คือตอนนี้แฟนบอลนะครับทั้งสองฝ่ายก็โวยกันไปโวยมาไม่ใช่แค่ไมเคิลโอลิเวอร์หรือว่าจะเป็นคริสคาวานาฟอ่ะอย่างเมื่อคืนนี้แฟนแมนซิตี้บอกโหเข้าข้างอาร์เซนอล
อืม อืม
ไอ้นี่ไม่ได้บางคนก็บอกโอ้โหนี่เข้าข้างแมนซิตี้
เออ ครับ อือฮึ
ก็ด่าทั้งสองฝั่ง
แต่จริง ๆ ผมอยากให้มอง มองมุมแบบเสียประโยชน์ทั้งคู่นะ
เออ
ผมมองว่าเสียประโยชน์ทั้งคู่ แล้วก็กรรมการ โอ้โฮ อังกฤษต้องยอมรับเลย คุณกระจอกมาก
สุดยอด
แล้วพยายามจะตั้งกฎแล้วหมั่น หมั่นด้วยนะ
<laughs> ชอบตั้งกฎใหม่
หมั่นมากไอ้ ไอ้กฎที่แบบห้ามเข้าไปคุยนู่นนี่
อย่าล้อมตัว
แล้วก็ อา แล้วให้ใบเหลืองอะ มั่นมาก แล้วพี่ก็ โอ้โฮ ขยันผิด
เป็นเกราะป้องกันไงคุณต้องให้อ่าต้องให้กัปตันมาคุยเท่านั้น
เออ ใช่
ถ้ามากดดันใบเหลือง
อืม คือเมื่อคืนน่ะมัน มันเป็นคู่ใหญ่ แต่จริง ๆ รายละเอียดถ้าใครดูตั้งแต่ ตั้งแต่นัดแรกเลยเนี่ย กรรมการผิดพลาดเกือบทุกเกมเลย โอ้โฮ อา ใช้คำ คำ เอาแบบสุภาพเลย หลอยถ้วยเลยดีกว่า
คือมันอย่างละนิดอย่างละหน่อยไหม
อืมใช่ ผมว่าคุมเกมไม่อยู่ มั่วซั่ว
อ๋อ
แล้วก็ อะ ยกในไอ้ประเด็นที่ว่า ไอ้ ไอ้ ไอ้ช็อตที่เรียกวอลเกอร์มาคุยอะ
อ่ะอันนี้ประเด็นแรกนะครับ
อา
เล่าให้คุณผู้ชมเกริ่นแบบนี้เผื่อใคร
อืม อะ คุณป๊อปเปิดเกริ่นก่อน
ไม่ได้ดูก็คือบอลมันเริ่มแรงครับอัดอัดอัดกันโอลิเวอร์เขาทำถูก
อืม ครับอืม อืม
ก็คือเขาเรียก สองกัปตันบอกเฮ้ยมานี่ก่อน
มาคุย มาคุย
มันเริ่มเล่นแรงเกินไปแล้วนะโอเคนะเป็นไงอ่าโอเคนะ
อา อืม
อ่ะเล่นต่อแต่ลืมไปว่าไคลวอลเกอร์ครับเขาโดนเรียกมาเขาอยู่แบ็คขวาใช่ไหมเขาโดนเรียกมาเอ้ยมานี่ก่อน
ครับ <chuckles> กว่ามันจะมาถึงไง อืม
มาอยู่ตรงกลางแต่พอเขาเป่าเขาไม่ได้เป่าเขาบอกอ่าโอเคเริ่มเล่นได้โทมัสปาเต้เขาฉลาด
อืม เล่นเร็ว <chuckles>
ก็ตักบอลไปตำแหน่งไคลวอลเกอร์
ครับ อือฮึ
ไคลวอลเกอร์วิ่งไปแล้วก็ชี้บอกเฮ้ยเดี๋ยวก่อนตำแหน่งผมอยู่นู่นผมยังไม่พร้อมเลย
คือ Walker มันก็พยายามจะโวยว่า "เฮ้ย หยุด ก่อน" ใช่เปล่า
ผมยังไม่พร้อมก็
อืม
และประเด็นคือแมนซิตี้เขามีความรู้สึกว่าเขาไม่ได้ไปพุ่งกันประท้วงหาความยุติธรรมและโดนเล่นเร็วอันนั้นมันก็เป็นความรับผิดชอบของเขาแต่กรรมการเรียก
อืม ครับอือฮึ อาใช่
มาตรงนี้ก่อนสิ
อันเนี้ยคือ คือถ้าเกิดวิ่งไป ไปโวยเองนะ
เออ
อันนี้ก็สมควรเพราะคุณโดนเอง
เรื่องของคุณ
แต่เนี่ยคุณเรียกเขาไปคุย แล้วพอเรียกไปเขายังไม่ถึงเลย
เออ
คุณให้เขาเล่น
ตำแหน่งมันหลุด
อา ใช่ แล้วมันก็ แล้วมันเป็นประตูไง อันเนี้ยแหละ แล้วผมก็เลยมองว่าเนี่ย
ลูกหนึ่งเท่า
มันไม่ได้เข้าข้างหรอก มัน มันตัดสินห่วยเองเออ
นี่ฮะ เนี่ยพอเสร็จปุ๊บปาเต้เขาตักเลยตักมาที่มาร์ติเนลลี่ซึ่งโอ้โหกราฟว่างในการประกบมันห่างมาก
ใช่ มันไปไม่ทันไง
มันเสียเปรียบ มันแทนที่จะเข้าไปประชิดตัว
อืม อืม
ซึ่งนาทีนั้นพี่อู๋มองว่าจริงๆผู้ตัดสินเนี่ยพอเห็นปุ๊บเนี่ยมันย้อนกลับมาเป่าปิดหยุดเกมได้ไหม
ควรจะหยุด ใช่ ผมว่าควรจะหยุดนะ เพราะคุณเป็นคนเรียกเขามาไง แล้วเขากำลัง เดินมาหาคุณ คุณไปให้เขาเล่นน่ะ เนี่ยประจำ
ไคลวอลเกอร์ก็ชี้แบบเฮ้ยเดี๋ยวกูและสุดท้ายผมว่าผู้ตัดสินก็เขาเรียกว่าอะไรนะถ้าเป็นภาษาไม่พูดคือปากหนักอันนี้นกหวีดหนักเอ้ยบ่อย
อืม อืม อืม
เข้า
เข้าไง พอ พอมันเข้า ถ้ามันไม่เข้าอะมันไม่เป็นไรหรอก
พอไม่ถ้าไม่เข้าก็อาจจะโดนด่า
มันดันเข้าไง อืม
คาราฟิโอลี่มันก็ยิงเวอร์เกิน
โอ้โฮ แล้วใครจะคิด ว่า Calafiori จะยิงเสียขนาดนั้น
หยอดเข้าไปอย่างนั้น
โอ้โฮยิง
ย้อนกลับไปลูกหนึ่งศูนย์ที่ฮาแลนด์ยิงคาราฟิโอลี่พลาดไหมโดนฉีก
ผม ผมว่าเขา เขาคงไม่คิดว่า มันจะพุ่งเร็วขนาดนั้นไง เพราะ
อืม
Haaland มันไปฟับ แล้วมันยิงตู้มเดียวหายเลยอะผมว่าเขา
อืมอืม
เขาอาจจะแบบ อาจจะไม่ชิน
เจอซาวินโญ่ลาก
นะ เจอ เจอแนว ๆ แบบเนี้ย เพราะ
ครับ
กองหน้าสไตล์ใน ในอิตาลีมันก็จะเป็นแบบ เป็น เป็นแนวแบบ
ไม่ได้เร็วขนาดนี้
เชิงเป็นเชิงเออ แต่ Haaland น่ะ
อ่า
มัน เราก็เห็นกันตั้งแต่ Bundes แล้ว
อืม
มันเตรียมพุ่งตลอดเวลา แล้วพอมันออกเร็วปุ๊บเนี่ย
เรียบร้อยเปลี่ยน speed
ผมว่า Calafiori พลาดแล้วโดนก่อนแล้ว
ครับ
อืมในลูกแรกนะ
เรียบร้อย
ตั้งแต่ ตั้งแต่ เก้า นาทีแรกอะ
ใช่อ่ะทีนี้เหมือนเราพูดถึงกรรมการต่อนะกรรมการเหมือนมีแผลแล้ว
ครับ
แล้วโดนเป๊ปด่าตลอดเวลาข้างสนามนี่คือเป๊ปตะโกนด่าตลอดเวลานะครับมีกระทืบไอ้เก้าอี้ไปรอบเลย
เออ ไอ้ไอ้ช็อตไอ้ช็อตที่ ที่ทำเป็น เป็นภาพกันอะ ที่กระทืบเก้าอี้อะ
วิ่งไป ยันเก้าอี้
อืม
ซึ่งผู้ช่วยบอก
<chuckles> ไม่ ไม่มีใครคุยด้วยเลย
นิดเดียว
ครับ
นิดเดียวเท่านั้นแหละ
ผู้ช่วยบอกว่า หา จะ จะ จะคุยแผนสักหน่อยไม่เอาแล้ว <chuckles> อือ
อ่ะ ทีนี้ที่ผมเกริ่นว่าผู้ตัดสินเหมือนมีแผลเป็นเพราะว่าอ่ะตรงนั้นมันตามเกมแล้วอาร์เซนอลตีเสมอแล้ว
อืม อืม ครับ
เอาขึ้นนำสองหนึ่ง
อา ใช่
อ่ะขึ้นนำสองหนึ่งเนี่ย วี อาร์ มาเช็คไม่มีไม่ไม่ไม่ฟาวอยู่แล้วลูกที่ไปป่วนเอเดซอนนิดหน่อยทีนี้จุดอีกหนึ่งจุดเปลี่ยนคือกำลังจะหมดครึ่งแรก
อืม ครับ อืม
ตอสซาไปหนุน
อืม
ก็ฟาวปกติ
อือฮึ
แต่นี่ไม่เข็ดตูมเตะบอลทิ้งครับ
อืม อา ใช่ ไอ้ช็อต ไอ้ช็อตไปเตะบอลเนี่ย
ก็คือถ่วงเวลา
ผมว่า ผมว่าก็อาจจะ พลาดเองด้วยก็ต้องยอมรับ <chuckles> นะ จริง ๆ มันควรจะละเอียดในเกมแบบเนี้ย
คือต้องรู้ว่าตัวเองติดโทษใบเหลืองอยู่แล้ว
อืม ใช่ ๆ พอ พอรู้ว่าติดใบเหลืองเนี่ยอะไร
เตะปุ๊บ
แล้วไอ้ลักษณะไอ้พวกขว้างบอล เตะทิ้งอย่างเงี้ย ผมว่า อืม ก็ไม่ควรอะ
อ่ะ
เออ อันนี้ถือว่าพลาดเอง
ทีนี้ คำถามที่คือทุกคนรู้แหละว่าพอเตะบอลทิ้งไม่ยอมหยุดเล่นมันมีโอกาสโดนใบเหลือง
อือฮึ อา ใช่ ส่วนใหญ่
คำถามที่แฟนอาร์เซน่อลเขาเขาถามถามกันไปว่าจริงๆผู้ตัดสินเนี่ยมันสามารถทำให้มันละมุนละม่อมได้กว่านี้ไหม
อืม
โดยที่อาจจะแบบเข้ามาเตือนเฮ้ยรอบสุดท้ายแล้วนะเองติดโทษใบเหลืองนะ
ครับ อือฮึ
ทำไมแจกเลยล่ะ
อันนี้ผมว่าแล้วแต่สไตล์บางคนนะ อย่างก่อนนี้เคยบรรยายพวกลาลีกา อย่างพวก เฆซุส กิลอะ
เฮซุสกิลมาซาโน่
เถียงปุ๊บเหลืองเพราะมันจะมีช็อตหนึ่งไอ้ที่ตั้งแต่สมัยชาบี้โดนอะ
เหลือง
นาทีเดียวโดนสองเหลืองอะ คือเถียงปุ๊บหันกลับมาโดนอีกเหลือง อย่างในบุนเดสเราก็เห็นโรเซอร์ไง
โอ้
ใช่ไหม บางคนมันอยู่ที่บางคน
เออ เออเห็นด้วยเออ
บางคนบอก อะถ้าคุณเตะทิ้งผมให้เหลืองแน่ๆอันนี้ผมว่ามันแล้วแต่กรรมการ
อืม เอ่อผู้รักษากฎบางคน strict ไม่เหมือนกัน
ใช่ บางคน บางคนมองว่า
ล้ำเส้น
คือคือชัดเจน ห้าสิบ
อ่า
คือ ห้าสิบ ไม่มีแบบใช่เปล่า
เอ้ยอันนี้จริง
ไม่มีแบบ สี่สิบเก้า
ใช่
เฮ้ย โอเค อนุโลมไม่มี
เออ
บางคน ห้าสิบ คือโดนตามกฎเขาแบบ
เออ
ผมว่าอันนี้มุมมองผู้ตัดสิน เพราะบางคนมันมีเฮี้ยบ บางคนไอ้ไม่เฮี้ยบก็มี
ใจดีอ่า
ไอ้ไม่เฮี้ยบแบบชนิดแบบ แล้วมันก็จะกลายเป็นว่า อ้าว เฮ้ย ทีนู่นเตะทำไมไม่โดนอะ
อ่า
ทีนี้เตะโดนอะ
อ่า เออ
มันก็จะมีแบบเนี้ย แต่จริงๆผมชอบนะ คือชัดเจนเลยตามกฎไปเลย คุณ ถ้าคุณทำแบบนี้คุณก็โดนไปอะไร
โอ้ดีกว่าแล้วฮะ
เออ ผมว่าดีกว่า
อื
ไม่งั้นน่ะ
ม
เดี๋ยวมันจะเจอคดีเปรียบเทียบไง
อ่า
อ่ะ อย่างป๊อปเนี่ย เตะจริงแล้วป๊อปโดนไล่ออก ผมเตะบ้าง อ้าว ผมไม่โดนไล่
อืมอืม
เฮ้ย คุณเบาไป มันไม่ได้ไงผมว่ามันมันแล้วแต่ผู้ตัดสิน
อืมอืม เข้าใจ เห็นด้วยครับก็คือบางทีพูดตามตรงครูฝ่ายปกครอง
อืม <clears throat> อืม
ก็เฮี้ยบไม่เหมือนกัน
ใช่ๆๆอืม
บางคนเขาชัดเจนมากว่าเฮ้ยเถียงฉันได้
อืม
บางคนแตะต้องไม่ได้เลยเป็นผู้ตัดสินที่แบบเปียรุจิคอลิน่ามาก
อาใช่ อา ใช่ อย่างแบบ Collina เข้าข้างหลังคุณเหลือง จบ
อ่ะมีคำถามอีก
เถียงโดน อืม
ไอ้ลูกโดกูปุ้งเหมือนเตะที่มันทำไมไม่โดนอ่ะ
ก็ไอ้ตรงนี้เนี่ยแหละ นี่แหละที่ผมจะบอก คือในกรณีทอสซาผมไม่ติดใจแต่ไอ้ในนอกเหนือจากนั้นเนี่ย
<laughs> เออโดกูเตะอะ
ทำไมพี่ไม่ใช้มาตรฐานเดียวกัน
<laughs> แต่มองไม่เห็นอ่ะหรืออะไร
นี่ไอ้ช็อตโดกูผมก็ยังเฉยๆนะ
เออ
ช็อตฮาลันด์ <chuckles> เอาบอลปาใส่หัวน่ะ
เขาไม่เห็นผมว่าฮาแลนด์เขาไม่เห็นพี่
โอ้โห แต่มันจากภาพมันก็ <chuckles> อืม ชัดนะ
บอลมันเข้าไปแล้วไงคืออย่างงี้ไอ้มันมีคือตอนสองสองใช่ไหม
เออ ครับ อือฮึ
ฮาแลนด์มันชัดเจนมากคือเบียดกาเบี้ยวมาตลอดทั้งเกมมันคงหงุดหงิดเอาบอล
อา มันอัดกันมา
ปาใส่หัวเลย
คือ คือมัน คือมันเรียกว่าโยนใส่
ปิ้นใส่เลยใช่ไหม
อา เพราะว่าเป็นจังหวะที่เหมือนกับกาเบรียลอะเซ็งแล้วเอาเสื้อมาคลุมหัว <chuckles> ไอ้นี่ก็โยน
แสบเลย
โยนอย่างงี้ใส่ แล้วมันก็โดนหลังศีรษะนะครับ ซึ่งจริง ๆ มันก็ มันไม่ควรทำอะ ใช่ไหม
ผมว่าเขาไม่เห็น
คือ คือเข้าใจว่ามัน คือเกมตอนนั้นมันกำลังแบบคึก ตอนแรกผมคิดนะ ผมคิดว่า เฮ้ย มันคงไม่ตั้งใจหรอก มันคงแบบ เฮ้ย
<laughs> ภาพช้าเป็นไง
ไม่พอ สองสอง ปุ๊บ จะรีบเอาบอลไปเล่นเร็ว
เอา
แล้วเหมือนจะโยน
ไม่
แล้ว โยนผิดอะ
ไม่เลย เคลี้ยงเลย
แต่แต่ดู แต่ดูจากภาพ โอ้โฮ
เคลี้ยงใส่หัวเลย
โคโอ้โค โคตาระตั้งใจเลย <chuckles> เออ อันเนี้ย อันเนี้ย อันเนี้ยเต็ม ๆ เลยอะ
เออ
อืม
อ่ะทีนี้เรื่องของกรรมการจบจบเท่านี้
ครับ
ไปที่รูปเกมจริงๆอาร์เซนอลตอนแรกเนี่ยก็สู้ไม่ได้
อืม โอ้ ก็ต้องยอมรับว่า โอ้โฮ พอ พอเกมที่มัน มันไม่มี เราเห็นมา เนี่ยเป็นเกมที่ สาม แล้ว
เออ
ที่เราเห็นว่าพอกลางอะมันไม่มีโอเดการ์ดอะ มัน มันหมดจริง
ไม่ได้
ๆ นะ คือที่หากินได้อยู่ สอง อย่าง หนึ่ง Raya เซฟ <chuckles> คือ สอง ลูก set piece
<laughs> เออเฮ้ยรู้สึกพี่เก่งจริง
โอ้โคตร Raya นี่ร่างทองของเกมที่สามแล้วนะ
เออจริง เหนียวมาก
เซฟแล้วเซฟอีก อย่างเกม Atalanta ก็เซฟจุดโทษใช่ไหมไอ้เกมก่อนหน้านี้ใน
เออจริงจริงใช่
ใน ใน
พรีเมียร์ลีก
ในพรีเมียร์ลีกก็โอ้โหกระโดดปัดเป็น เป็นกบเลยอ่ะ
อืมจริง
อืมเกมนี้ก็เซฟเยอะอีก
อ๋อ
เออ แล้วก็มาได้ทีเด็ดจากกาเบรียลเนี่ยแหละ
อ่ะมาโกเยส
นะ ลูก ลูกลูก
เซตพีเก่งจริง
set piece นี่ โอ้โห ช่วงหลังนี่ก็ต้องชมอาร์เตต้าว่าเขาพัฒนาให้มันกลายเป็นไม้ตายได้อะเนาะอืม
อืม ก็แต่ว่าแมนซิตี้เขาก็พูดได้ว่าเขาไม่มีเดอบรอยแถมโรดรีมาไป
อ่ะ
ระหว่างเกมอีกไง
อ่ะจุดเนี้ยผมลืมเลย เราเห็นเลยว่าพอโรดี้เจ็บปุ๊บ
ไปปุ๊บนิ่งเลยแมนซิตี้ไปไม่เป็น
โอ้โหโควาซิชลงมาเนี่ย โอ้โหเห็นชัดว่ามันแย่เลยนะ
คนละเรื่อง ใช่ครับ
เออ แล้วไอ้ช็อตที่ว่าเหมือนคิดอะไรไม่ออก โควาซิชแล้วเล่นกับดีอาร์ตอะ
อืม
เคาะไปเคาะกันมา
อ่า
อันนั้นโอ้โห รู้รู้ได้เลยว่าถ้าเป็นโรดี้ไม่ทำอย่างนี้แน่ๆ
อื
อืม
ม
โรดี้ก็ต้อง ก็ต้องไปลุ้นนะ
ครับแต่ว่า
ไม่รู้ว่าจะ เอ ซี แอล หรือเปล่า
ไม่รอดหรอกพี่
เนาะ
ดูกลุ่มซะขนาดนั้นใช่ไหม
ใช่เพราะว่า เพราะว่าไอ้อาการพับแบบเนี้ย ผมเคยเป็นนะ ผมโดนไปแล้วหกเดือน
โอ้เหรอ
เข่าซ้ายเนี่ย เออ ผมถึงขาซ้ายไม่ค่อยดีเนี่ย ต้องไปเตะขาขวา <chuckles> จากคนถนัดซ้าย
<laughs>
เนี่ยพับแบบเนี้ย
ก็คือเตะบอล
อารมณ์แบบ อ่า เล่น เล่นฟุตซอล
อืม
แล้วเหมือนจากข้างหลังอะ แล้วลื่นปุ๊บ แล้วมันทับลงไปอะ เป็นเอ็น
คือลูกเนี้ย
เอ็นไขว้หน้านะครับ
โทมัสปาเต้เขาไม่ได้ผิดอะไรเลยนะครับ
คือจังหวะเบียดเฉยๆ
ขาเบียดอ่าขามาขัดกันแล้วนักฟุตบอลนะกล้ามเนื้อมันใหญ่มากเวลาขัดกันนิดนึงมันเหมือนเครื่องยนต์ที่กระตุกอะ
อืม อืม อ่า ใช่ๆ
ปึ๊กทีเรียบร้อยเลย
ผมว่าจังหวะเข่ามันบิดแล้วมันลงผิดจังหวะด้วย
ใช่
อารมณ์เนี้ยผมนึกไปถึงแตเซเกนนะ
อือหือ
เกมล่าสุดเหมือนกัน ไอ้ที่ ที่ลงจังหวะอย่างเงี้ย แล้วเข่ามันบิด
กระโดดรับบอลกระโดดรับบอลแล้วจริงๆมันต้องลงสองขามันลงมาขาเดียว
อ่า ใช่ แล้ว
เนี่ย บี ดี เอ็ม เอส พอดี
แล้ว เออ
ลงขาเดียวเรียบร้อยเลย
ใช่นะครับ รีบก่อนเลยรีบมา
แปดเดือน
บี ดับเบิลยู เอส เลย เพราะว่าไอ้นักฟุตบอลก็ต้องยอมรับว่า ยุโรปตัวมันใหญ่
กล้ามเนื้อใหญ่
ใช่ป่ะแล้วพอมันลงไอ้โรดี้เนี่ย เคสเดียวกันเลย พอลงปุ๊บอะเข่ามันนิดเดียวมันไปเลยใช่ไหม
ครับ
อืม
อืมอ่ะทีนี้รูปเกมเนี่ยครึ่งหลังคือทั้ง สี่สิบห้า นาทีบวกบวกทดเวลาเนี่ยนะครับ
โอ้โห
แมนซิตี้ก็เจาะอาร์เซนอลไม่เข้าเหมือนกันนะครับจนต้องมาโอ้โหต้องมาได้นาทีบาป
ครับ อือฮึ ผมว่าเมื่อคืนนะ แฟนทั้งสองทีมในครึ่งหลังนะ อึดอัดทั้งคู่ ไอ้ทีมรับก็ โอ้โหพอสักทีเมื่อไหร่จะจบเวลา
เมื่อไหร่จะจบ เออ
ไอ้ทีมรุกก็อึดอัด เพราะว่ามัน
ยิงไม่ได้
มันปูพรมได้อย่างเดียว แต่มันเจาะเข้าไปในแนวลึกไม่ได้จริงๆอ่ะ ก็ต้องยอมรับว่า
เออ
โอ้โห ช่วงหลังเนี่ย ทิมเบอร์ ใช่ไหม ซาลิบาแล้วเกมรับดีจริงๆนะครับ
ดีมาก อืม
คือตอนนี้อาร์เซนอลซื้อด้วยเกมรับ เพราะว่าเกมรุกมัน มันไม่ดีอ่ะ
ครับ
ใช่ไหม เออ แต่ว่าเกมรับต้องยอมจริงอืม
ทีนี้คำถามผมอีกอย่างหนึ่งก็คือพอมาเห็นมานั่งสำรองอะพี่อู
ครับ อือฮึ
รวมถึงการเทียบตำแหน่งต่อตำแหน่งอะนั่งดูแป๊บเดียวเราก็รู้ว่า เอ่อเชฟ
อืม
ของแมนซิตี้อะคือเป๊ปอะมันมีวัตถุดิบให้เลือกเยอะว่ะ
ครับ อือฮึ อืม
ถูกป่ะ
ตัวยังดูดีกว่า
เออคืออาร์เตต้าเขามีเท่านี้
อืม
ซึ่งเขาก็สู้ได้ดี
อาร์เตต้านี่คือหมดแม็กซ์ตั้งแต่ ตั้งแต่เริ่มต้นแล้ว
เออ
คือ คือจบแล้วอะ เปิดไพ่เล่นแล้วอะอืม
มัน มันจะต้องอีกอีกหน่อยไหมอะ
อืม จริง ๆ ผมว่ามันก็เป็น เป็นเรื่อง
เรื่องหน้าเป้าเราก็คุยกันมานานแล้วนะ
เออ มัน มันก็เป็นเรื่องของรายละเอียดเกมนะ ก็ต้อง ก็ต้องยอมรับว่า การขาดเดอบรอยน์ การขาดโรดรี้มันเนาะ และอย่างผมว่ามันยังไม่เหมือนอาร์เซน่อลไง
อือฮึ
อาร์เซน่อลโอเค ผมไม่มีตัว ผมวางแผนมาแล้ว
อืม
แต่ไอ้โรดรี้อะไม่คิดว่ามันจะมาเจ็บไงใช่ป่ะ พอโรดรี้เจ็บปุ๊บ
อืม
มันแก้ไขสถานการณ์เฉพาะหน้าไงคือถ้า
ครับ
ถ้าเจ็บก่อนนะ ผมว่าเป๊ปยังวางแผนได้ เอ้ย
อืม
จะยังไงดีกับเรื่องของโรดรี้ แต่พอเจ็บปุ๊บเนี่ย <coughs> พอโควาซิชลงไปแล้วมัน มัน โอ้โห มาตรฐานมันคนละเรื่องอ่ะ
อ่าเข้าใจและอาร์เซนอลเนี่ยจริงๆตัวผู้เล่นมันควรจะดีกว่านี้ไหมควรจะเพิ่มมากกว่านี้ไหม
อืม จริงนะ ผมว่า
ถ้ามันต้องลุ้นแชมป์อ่ะ
เพราะว่าเราเห็นเลยว่าคนที่มาแทนโอเดการ์ดมันไม่มี นะ เห็นเลย
ผมถามพี่อุ๋ยอย่างนี้ดีกว่าระหว่างเอาเทียบเทียบ
อืม
Big Four กันนะ
อือฮึ
อ่า Big Six ก็ได้
ครับ
แต่เราตัด แมนซิตี้ออกไปนะตัดออกไปเลย
อืม
อาร์เซนอลเนี่ยขุมกำลังถ้าเทียบกับลิเวอร์พูลของอาร์เนอร์สล็อตเทียบกับสเปอร์ของอังเก้
อืม
เทียบกับเชลซีของโอ้โหเชลซีเนี่ยไม่ต้องไปเทียบเลยผมว่าเชลซีตัดได้เลยเพราะว่านะเขาเขาแคมป์เยอะเอาแค่ลิเวอร์พูลสเปอร์แมนยูไนเต็ดอาร์เซนอลแผนนักแผงนักเตะเอาเอาผู้เล่นนะผู้เล่นนะไม่เอาโค้ชนะ
โอ้โฮ เยอะเหลือเกิน ครับอืม อืม อืม เออ
กับอีกสามทีมนั่นอะอยู่ในระดับเดียวกันไหม
ผมว่าใกล้เคียงนะ
ล่ะ
ผมว่าใกล้เคียง แค่ขาดรายละเอียดกันอย่างละนิดอย่างละหน่อยเท่านั้นเอง
อ่ะถ้าเราถ้าเราพูดให้เห็นภาพนะอ่ะลิเวอร์พูลแน่นอนเขามีซาร่าเขามีดีอาร์ส
อา ครับ อืม
เขามีโซบอสไล
อาใช่
กองหลังฟันไดอ่ะพวกพวกที่แบบเป็นแม่ทัพ
ก็มีพวก กราเฟนแบร์ก ที่กำลังฟอร์มดีเหลือเกินอีกนะ
ไอ้แม็กอลิสเตอร์
อา ครับอืม
อันนี้ของลิเวอร์พูล
อืม
สเปอร์โอ้สเปอร์นี่เบานะ
สเปอร์นี่ ผม สเปอร์ผมว่าถ้า ถ้าหมดจากล็อตแรกอะเหนื่อย
ถูกป่ะ
เออ
ถ้านับก็คือมีโรเมโล
มีแค่ซอน ใช่ไหม
ซอนฮงมิน
อืม
ไอ้
คูลูเซฟสกี้ <chuckles> เบนตันคู
แบรนแนนจอห์นสันอะไรพวกนี้ก็ไม่ไหวนะ
อย่างงี้ ที่เป็นตัวหลัก
บิซูมา
ๆแกนหน่อยนะ อืม
โอ้สเปอร์นี่ก็เบา
เออ สเปอร์ผมว่าเบากว่า
อ่ะแมนยูแมนยูไนเต็ดถ้าเปรียบเทียบตัวหลักๆกองหลังก็ลิซันโด
อืม อืม อา อันนี้ อันนี้ อันนี้แน่น ใช่เปล่า
บรูโน่
เออ บรูโน่ แล้วก็มีไอ้
ไปก็การเอาการนาโชแล้วกัน
อา ได้อยู่
ถ้าขุมกำลังระหว่างแมนยูกับอาร์เซนอลใครดีวัน
ผมว่าก็สูสีนะ
สูสี
เพราะว่า เพราะว่าคุณคุณได้เห็นเกมที่แมนยูเวลาเล่นดี
เห็นปะ
ๆ เนี่ย
อ่า
มันเล่นดีจริงนะ
อ่าอ่า
ต้องยอมรับ แต่ว่าผมว่าเทนฮาก
ไอ้ล่าสุดที่ครึ่งแรกอ่ะ
อะมัน มันก็เป็นรายละเอียดของเกมไง
อ่า
ใช่ไหม เพราะว่าหลายคนก็มองว่า อ้าว เทน ฮาก ครับ พอเปลี่ยนตัวปุ๊บโอ้โฮ
มันยวบลง
ทำให้ทีมแย่ลงกว่าเดิม อะไรอย่างเงี้ย
เห็นไหม
อืม
คุณผู้ชมเห็นอะไรไหมครับกำลังจะพูดว่า แมนซิตี้ครับเขามีตัวผู้เล่นที่ดีกว่าคนอื่น
อืม
ไม่ไม่เยอะหรอกนิดหน่อย แต่ว่าพอเขามาผสมกับโค้ชที่เก่ง
อืม
มันรวมกันปุ๊บเนี่ยมันแชมป์
ใช่ ๆ
แต่ว่าเห็นไหมแมนยูไนเต็ดนักฟุตบอลไม่ได้ขี้เหร่เลยซื้อเยอะด้วย
ครับ อืม
แต่โค้ช อาจจะระดับ
อา
B บวก
อือ ๆ ๆ
ผสมกันปุ๊บอาจแชมป์บอลถ้วย
ครับ
ถูกป่ะ
ใช่ ๆ
ลิเวอร์พูลก่อนหน้านี้นักฟุตบอลไม่ได้แข็งขนาดนั้นแต่โค้ชเก่งมาก
อืม
ลุ้นแชมป์
อา ใช่ Klopp พาไปได้ อืม
แต่อาร์เซนอลตอนนี้ต้องยอมรับอาร์เตต้าก็มาในระดับที่แบบ
เขาก็ยกระดับของเขามาเรื่อยๆอา
โหเก่งมาก ตัวผู้เล่น เรียกได้ว่าดีดีใช้ได้
อา ดีใช้ได้
โค้ชก็ดี
ซึ่งอาจจะยังไม่สุดอา แต่ตัวเขาเองเหมือน เหมือนโคชที่ยัง
เห็นปะ
up level อะ level ยังไม่เต็ม
มันสังเกตได้เลยว่าไอ้สามสี่ทีมเนี่ยเขาถึงสู้แมนซิตี้ไม่ได้ไง
อืม
สี่ปีห้าปีที่ผ่านมาเนี่ย
มันยังมีจุดที่ยังไม่สุด
อีกนิดอีกนิด
นะอืม
คือไม่ต้อง ไอ้สี่ทีมเนี่ยต้องผสมกัน
<coughs> อืม ใช่
ถือว่าสเปอร์เชลซีแมนยู
เพราะมันจะมีเพราะมันจะมีจุดอ่อนกันคนละแบบ ใช่ไหม อย่างอาร์เซน่อลเอง <coughs> ทุกอย่างดีหมดแล้ว ยกเว้นหน้าเป้า
เออเนี่ย
ถ้าอาร์เซน่อลมีอย่างฮาลันด์เนี่ย โอ้โฮ ผมว่ากระจุยนะ
เออ
แต่เสียดายพอมันเป็นระบบไอ้ False Nine ผมว่ามัน มัน มันเหมือนยิงไม่ได้ไม่เยอะอะ
เออ
อืม
เฮ้ย อ่ะ
อืม
ประมาณนี้ครับคุณผู้ชมก็เดี๋ยวสัปดาห์นี้
ครับผม
พี พี ที วี เนี่ยนอกเหนือจากข่าวที่ออกไปแล้วว่าเราจะถ่าย
อืม
เอ เอฟ ซี Champions League
ครับผม
ทู
อา
Champions League ทู เราถ่ายห้าแมตช์
อือฮึ
นะครับก็เป็นพวก เมืองทอง
อืมครับ
ท่าเรือ บี ยู
ครับ อือฮึ
นะครับส่วนทางฝั่งของบุรีรัมย์เนี่ยอีลิทเราถ่ายเกมหนึ่งนับตอนนี้ก่อนนะ
Elite อา ๆ อืม
หกเกม
ครับผม
แล้วเดี๋ยวบุนเดสลีกา บาเยิร์นเลเวอร์
เออ นะ แต่ได้ดูเห็นน้อง ๆ ที่คุยกันในเรื่อง Social นี่ เห็นบอกปีเนี้ยเล่นกันมันมากนะ
สนุกมากครับ
ทั้ง Elite ทั้ง ทั้งไอ้ ไอ้ แชมเปี้ยนลีก ทู เลยอืม
ใช่ครับ อ่าแล้วก็
โอ้โฮอันนี้เดือด
บุนเดสลีกาก็สนุกมาก
เดือดเลย แล้วแต่ละ แต่ละทีมคือ
ยิงกันเยอะแน่
บิลด์ กันมาเนี่ย อยู่ในฟอร์มที่ดี เลเวอร์มีเลเวอร์ไทม์
อืม
ส่วนกอมพานีเนี่ย โอ้โฮ มาในแบบที่ว่าหักปากกาเซียนเลย
เกมแรกเท่านั้นที่ระส่ำระสาย
เออ ใช่ โอ้โฮ ผมว่าเจอกันถูกที่ถูกเวลา
ครับ
สนุกแน่เกมนี้วัดกันไปเลย
อ่ะ ใช่เสาร์นี้เจอกันสองคู่ไลป์ซิกก่อน
อืม ครับ
นะครับอ่ะประมาณนี้นะครับแมนซิตี้สองอาร์เซนอลสอง
ครับผม
เดี๋ยวคงจะต้องมาคุยกันเยอะคงไม่ต้องถามว่าการลุ้นแชมป์เป็นไงมันคงรู้นั่นแหละสามทีมเนี้ย
อา อือฮึ อาใช่ มันก็คงวัดกันยาว ๆ เนาะอืม
ครับแล้วก็อย่าประมาทเชลซีนะเชลซีหน้าเข้ามาแล้วนะ
เฮ้ยกำลังมานะ
<laughs> หน้าเข้ามาแล้วนะ
แล้วแจ็กสันยิง สอง จ่าย หนึ่ง <laughs> อืม
อ่ะประมาณนี้ครับคุณผู้ชม post match นะฮะคอมเมนต์เข้ามาครับ
อือฮึ ครับ